ให้โชคกว่า 51 งวดติด แห่ขอพร อาตี๋สำเภาทอง ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ คึกคักร่วมแห่เรือสำเภาทองถวายอาตี๋สำเภาทอง วัดใหม่40,000 จังหวัดราชบุรี ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์พญามังกรได้เน้นๆ หลังให้โชค 51 งวดติดต่อกันวันที่ 16 เมษายน ที่ศาลาอาตี๋สำเภาทอง วัดใหม่40,000 ตำบล40,000 อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศโค้งสุดท้าย ก่อนออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน พบว่ายังมีประชาชนนักเสี่ยงโชคทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด แม้จะบางตาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19โดยนักเสี่ยงโชคต่างนำแก้วแหวนสร้อยทองของโปรดปรานของอาตี๋สำเภาทอง พ่อค้าสำเภาจีน เทพเจ้าสายเฮง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดัง และเป็นแลนด์มาร์คของการขอหวยของจังหวัดราชบุรี นอกจากนี้ยังมีน้ำแดงของเล่น ป๋องแปงและน้ำอัดลมมาถวาย เพื่อขอโชคลาภในช่วงก่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่กำลังจะมาถึงนี้ทั้งนี้ทางวัดได้จัดระเบียบการเข้ากราบไหว้ขอโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด โดยตั้งจุดคัดกรองเข้าออก นายภวัฒน์ประมงกิจ สินแสอาตี๋สำเภาทอง ได้ทำพิธีเปิดดวง ขอโชคลาภจากองค์เทพเจ้าอาตี๋สำเภาทอง พร้อมนำประชาชนที่ขอโชคลาภแห่เรือสำเภาทอง หีบสมบัติและแก้วแหวนเงินทอง รอบโต๊ะเครื่องบูชาขององค์เทพเจ้าจำนวน 3 รอบ พร้อมทั้งทำพิธีกรรมอัญเชิญทับทิมแท้ที่หุ้มด้วยทองคำแท้ มูลค่าหลายแสนบาท มาประดับที่องค์เทพเจ้า หลังจากที่เจ้าของทับทิมได้รับโชคถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา แต่ที่พลาดไม่ได้คือวิธีการขอเลขเด็ดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน คือการเสี่ยงเซียมซียักษ์ หรือการตักลูกบอลจากตะข้องใบใหญ่ แต่สำหรับสิ่งที่เลื่องชื่อของการให้โชคของอาตี๋สำเภาทองนั้น คือการส่องเลขจากอ่างน้ำมนต์พญามังกร ซึ่งเป็นการทำพิธีหยดน้ำตาเทียน เป็นตัวเลขจากการประกอบพิธีจรดเลขโสรสซึ่งเป็นพิธีโบราณที่จะนำกำลังวันและดวงของวันที่ออกสลากรางวัล เพื่อหาเลขมงคล และนำมาใส่ไว้ในอ่างน้ำมนต์พญาและนำมาใส่ไว้ในอ่างน้ำมนต์พญามังกร โดยให้ตัวเลขทั้ง 6 ตัวนั้นไหลหมุนเวียนจับกลุ่มตัวเลขกัน ได้กลุ่มเลข 3 ตัว 2 ตัว เพื่อเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชค ซึ่งที่ผ่านมาเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทอง ให้โชคแก่ผู้ที่กราบไหว้ ติดต่อกันมาแล้วกว่า 51 งวด จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศสำหรับเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์พญามังกรในงวดนี้ คือหมายเลข 124569 ซึ่งวันที่ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปเก็บภาพ ปรากฏเลขทั้ง 6 ตัวได้มีการลอยเข้ามาจับกลุ่มกัน ซึ่งได้แก่หมายเลข 864 526 สำหรับเลข 2 ตัวคือ 52 จากนั้นก็มีการจุดประทัดแก้บนอาตี๋สำเภาทอง ซึ่งก็ไม่พลาดที่บรรดาคอหวยที่มาตามส่องตามลุ้นเลขหางประทัด จนจำเอาไว้เพื่อไปเสี่ยงโชคในวันที่ 16 เมษายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด